เมื่อละ ยังไม่ทันเลอะโลนี่แหละพี่น้องเอ้ยกามก็มี
ลองมัน
กินข้าวยากสวัสดีและก็สบายดียามเช้าๆพี่น้องมาทุกคนเลยเด้อหรือว่าจะเป็นพี่น้องของลาวพี่น้องของไทยพี่น้องที่ต่างประเทศที่ติดตามชมซองของ Mẹ ตาน้อยก็ขอทักทายสบายดีเนาะมื่อนี้ Mẹ ตาน้อยกับบ่ได้ไปหากินนะพี่น้องเอ้ย Mẹ ตาน้อยจะไปหาโลกานะ ก่อนสิไปก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจ Mẹ ตาน้อยตลอดมาเนาะผู้เลยที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Mẹ ตาน้อยเด้อ เพราะเป็นการ <laughs> แม่ตาน้อยก็ว่าผิดว่าถือพี่น้องเอ้ยพอเป็นกำลังใจการได้คลิปต่อไปนะ ก็ว่าอะไรอย่าห้างเดี๋ยวค่อยไก่ชี้ได้ยางไปโลกาก่อนพี่น้องเอ้ยบรรยากาศไม่ได้คือเก้าพี่น้องเอ้ยฝนยิบยิบคือเก้า ก็มือวานนี่มือวานนี่หมดมือพี่น้องเอ้ยไม่ได้เอิญเลยฝนนะ มันนี่ก็เริ่มฝอยๆแล้วนะ แต่ว่าแดดก็เริ่มมีพี่น้องเอ้ยมีนะ มีก็บ่ได้นั้นไปเลยแล้วพอเห็นตะเวนพอดำพอดีนะ เดี๋ยวค่อยไก่ชี้ได้ยางไปหาโลกาก่อนมันนี่นะเดี๋ยว Mẹ ตาน้อยไก่ยางลงไปหาโลกาก่อนพี่น้องเอ้ย ตะเวนมื้อนี้ก็เริ่มเห็นน้อยๆนึงพี่น้องเอ้ยนะตะเวนนะ เดี๋ยวค่อยไปหอดตะกร้าแล้วได้พี่น้องเอ้ยค่อยยางมากก็ได้ นี่ หลายคนมื้อนี้ ผู้ผาตาน้อยอีก สาวบิวบอกข้ามพอคอยแม่ค่อย เพราะว่าซ้ำท้ายนะพี่น้อง ลกเอาพ่อแล้วก็ชิได้ลกทิมนะแบบนี้นะกานี่นะ เนี่ยดำตามันนะ สาวบิวเพิ่นกะ อย่าได้ลกกานะลกทิมแล้วบัดนี้นะ จะเด้อผู้ผาตาน้อยอยู่เชื่อเดี๋ยวนี้ อ่าเราเห็นขาคอเลยพี่น้องเอ้ยพี่ลึกลีกานี่กันเนาะ เพราะผันยาวชูงก็นี่หู้ยาวไปผ่าเมื่อละ ยังไม่ทันเลอะลกเอาซ้ำ ซ้ำเป็ด สบายดีหรือยังตาหน่อย สบายดีไหม ฮะฮะถอยก้นออกแล้วมันนี่ฮะ
ไม่จะรู้
อายเด้
แต่ดีปะลูก
พอเดี๋ยวหาพ่อนี่นะ
ที่กระเตะ
จิกกะแตน มาเยี่ยมบังคู่เพื่อนพี่น้องเอ้ย อืมมีทางติ๊กแตนทางหอยโกงกับปูแดงก็มีพี่น้องเอ้ยนะติ๊กแตนก็ได้หลายเติบบ่ได้
ปูด้าจะวี
กับปูหน้าก็มีเคยอย่าพ่อโคแล้วเนาะ
ไปไหนไป
ไปหาต่ออีกโลกาก่อนพี่น้องเอ้ยกาก็บ้าผู้พาตาน้อยเฮาไปค้นหาติ๊กแตนมุนมีมาละ
ไป
กากระดึงหญ้าแล้วมันนี่มันเยอะละ เยอะแห้งละ น้องลายโทมโหละ
แม่ได้ไปได้กระแตงก้นแม่
อืม
กระแตงก้น
แตนโกน
มาลากกูอันแม่แม่มันบนนี้แล้วก็ จำจำ
กากระโทมโหแล้วพี่น้องเอ้ยลึกแล้วการก็ ตั้งคนเจ็บเจออะไรนะเนาะ ขึ้นทักขึ้นเอง เริ่มบังเลยพี่น้องเอ้ย สูงพวกละ เริ่มบัง เตะกับพี่อ้อ กาก็เลิกเอาพ่อแล้วพี่น้องเอ้ยพาเดี๋ยวเลิกโลกทิมวันนี้นะนี่นะ โลกทิมได้ปะนี่ผู้พาเป็นกับโลกทิมพอเพ่น อ่ะให้เบิ่งเพ่นไปนะ โอ้แก่เละหลด ตาน้อยหาติ๊กแตน
มาเฮ้ยออกกำลังกายอะมา
โอ้ มาข้ามเพ่นไปต่ออีก อืม เป็นตะยานเนาะน้ำมันตะกร้าเมืดพร้อม ไปเอากระปูนนนะบ่าวพี่นี่นะ
แกงอี
เอา
กระปู
ให้แล้วบ่เนี่ยให้แล้วบ่เนี่ย
เก็บกระปูเก็บติ๊กแตนไปนำพี่น้องเอ้ย ชงบ่คำก็งามเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ขานึงในเฮแล้วยังเหลือขานึง
เอาไหมดอกเอาภาพเอาไหม
สาวบิวเป็นกะย่าแล้วโหนกาขึ้นขันวันนี้ได้แต่โหหมูหาติ๊กแตนพุ่นนะ นั่งโหอยู่คนละแม่มันแล้วไวๆนี่โอ้ตอนนี้เวลาสิบเอ็ดโมงก็ได้อยากกินข้าวแล้วนี่
กระโดดเลยกระโดดเลย
<laughs>
สายลุยมาสายลุยห้ามา เอา ตะคุ
ตาน้อยรัดเด้อ นี่ตาน้อยตะปูน้อย งามงามมันตะปูเนาะทำน้อย ตะปู นี่ต้นงามมันตะปู แม่กระปูแม่นี่
แกมันก็ทะละลกมันลกลิ้นตะลางพุ่นเนาะ
ตาน้อยกระปูกับตาน้อยตะปู ตะปูนี่เอา <laughs> มือนาง
แต่ลายอันนี้นะ
แต่ลายดีป่ะผู้พาพี่น้อง กากะเคยจะลกมดแล้วพี่น้องยังน้อยๆหนึ่งป้าตัวติ๊กแต่ลายดีนี่นะเอาจับเจอแม่นี่ตัวใหญ่ๆทั้งหมดนี่ นี่
จับเอามา
นะนี่ตัวนี้จับ
เอามาพี่
อ่าตัว
เอาแม่แม่จะถึงแล้วนี่
แต่ตัวใหญ่ๆทั้งหมดเนาะ ใส่ถุงเลยเปล่า
นี่ดีกูจักยึดให้เข้า
โอ้นี่ โอ้ นี่
มันหลานแต่สิ่ง
ยังเหลือล้อมน้อยนึงพี่น้องเอ้ยกาก็ได้นี่บ้าผู้พา
มันยังฝากไปล่ะ
ตาน้อยเพ่น
มันบ่แล้วนี่แหละ
ผู้พาเก็บติ๊กแตนตาน้อยเก็บกระปูผู้นะนางเผาคู่อยู่หัน
โอ้ปะหน มาแล้วบ่
หมดบอตาน้อย จีน่ายบักลายๆคือไปเก็บเอา
แทนอะไร บุกเลยนี่
ฮะ
แต่เมื่อเราบุกอะไร
เป็นได้มั้ง
ลุยอีกจังหน่อยก็น่าจะมืดแล้วพี่น้องเอ้ยจะอ่อนแต่ช่วงหมอค่ำพี่เนี่ยเนาะ ยังเหลือขาหนึ่งขาหนึ่งมืดละ มาเยี่ยมมันคู่บาตาน้อยเพียนได้เพลในนะตาน้อยได้เพอแน่ อ่าตัวพี่น้องเอ้ย ได้ปกลายหนึ่งช่างกระปูช่างติ๊กแตน
นี่กองมันนี่
ขึ้นไปนี่น่าจะได้กินติ๊กแตนนี่แหละพี่น้องเอ้ยกล้ามก็มี
กองมัน
โอ้ได้หลายนี่เนาะเนาะ โอ้ลึกแล้วนี่กาชุมคอยก็ได้บักลายนึงพี่น้องเอ้ยนี่โลกโลกเลิกเอานะ มีแต่อันงามๆอันชุงๆทั้งหมดเพ่งข้อเพ่งเอวนี่กากับพี่ลึกว่าชูง ผู้อีพี่น้องเอ้ยมีแว่นทาจุ่มนี่ได้จุ่มพุ่นอีผู้มองแม่คอยอันหนกา ขึ้นไปทิมผู้ เดี๋ยวค่อยก็จะได้ไปหนกาขึ้นขั้นของเขาก่อนมานี่ผู้ชาวบีเพิ่นกะหนอยู่แม่ตาน้อยหนกาขึ้นขั้นกันแล้วเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะได้ย้างมือเทงก่อน อ่าตัวชอบหนนู่นแล้วมืออีกพี่น้องเอ้ย กาแม่มันน้อย ขนาดสี่ขั้นเต็มหมดคู่ขั้นโลด เสียยางมือเทงหาอยู่ไอ้กินก็พี่น้องเอ้ย มือไอ้ดิหนกาก็ได้ พี่ลึกว่าหลายพี่เลอพี่เลอหลายก็ได้ ปีแล้วนี่กาพี่พ่อหน้าปีนี้กาหรือหน้าบัดตะน้อยพี่กะ ยางแนวเลยกระบิชัก ไข่แดดมื้อนี้มันมีมาเรื่องแดดแน่เนาะตาน้อยลงน้ำกะ เมื่อวานนี่ฝนตกจางหนาวเช่นหนาวปะกำคลีอยู่ ฝนตกลิ้นเมิดมือเมื่อวานนี่นะ ตาน้อยลงน้ำกะไม่เท่าขึ้นมาช่วง หนาวแห้ง อายเพ่นไปกำพอเพ่นพี่น้องไปหากิน
เด่นเดี๋ยวโอ้ย
ฮะ
เด่นเด่นดีได้
อีเบ้แลนไม่ได้หรอว่านี่นะ เออ พี่ลึกเลยชะนอหนาวว่านี่เนาะ จะแลนไม่ได้ โอ้ แม่แต่น้อยก็มาหอดเทงนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะได้หาให้ยูเอ็ดกินก่อน
โอ้
โคติกแตนกับกระปูเนี่ยนะพี่น้องเอ้ยไอยูเอ็ดกินมื้อนี้ก็ได้ เอาคำเป็นชื่อ อืมมาแต่น้อยเป็นกระกบเป็นตกตะลางนะเฮิดเอิญเฮิดแต่สิ่งขึ้น เก็บไว้เด้เก็บไว้เด้ล้างติกกระแตนกับอันกระปูโคพี่น้องเอ้ยนี่
แม่กองมันนะ
บ่าวผู้กากับตาน้อยเป็นกระเสี่ยวเสี่ยวอยู่
ใส่ไปที่ที่กระเด็นนะ
ใส่เพอโคเราแล้วติกแตนน้อยเนาะติกแตนเอาห้าตะกร้าพี่น้องได้บักหลายนึง
เออ กองมันนะแล้วกระเด็นอยู่ในใส่บ่
โคแล้วนะ
ใช่อะ
ใช่ไหม
ใช่เยอะถึงขี้บ่จ้ะ
อ่ะอย่าใช่ก็ใช่
กองมันจ้ะ
อืม
อาชีพลังชีลัง
ตาน้อยก็ไปหาจี้กามกระปูระบาดนี่ ตาน้อยเป็นกระโซยได้พี่น้อง ตาน้อยก็เอ็ดเป็นทั้งหมดเอ็ดกินกะ ลายอีติ๊กแตนนี่นะพี่น้อง ลายเทหลายวานะ นี่ก็เอาพอดำพอดีได้เนี่ยพาอยู่เฮินกล้ามืดนะ แนวเอาอันเอออีโลค่อยว่าสิ ยันได้เป็นโถยอยู่จักนี่ก็ได้เป็นโถยแล้วเบิ่งจงติ๊กแตนนี่
เป็นคู่โอ้นี่
ลายอีนี่ฮะเนาะได้เป็นคู่สิเจอเกิดเป็นโน โคกันพี่น้องเอ้ยเชื่อลายๆนี่จังหน่อยเพราะว่ามันลายเนาะติ๊กแตนกับปูลายนะ โคแบบ
จะทำอะไรนะ
อ่าข้างหม้อ ไผ่ก็ลูกแล้วเรียบร้อยละ มาเบิ่งหม้อโคติกกระเตนโคกระปูกะพดแล้วพี่น้องเอ้ย ไผ่ก็ลูกได้ใจขนาดโลด เดี๋ยวรออีกจักหน่อยก็น่าจะได้กินพี่น้องเอ้ยโอ้ยบาดตะน้อยเป็นกระตูลงมาโลดโอ้หมอมาเบิ่งอีรอบที่ชองชื่อ โคจะชุกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่นะ อ่าตะโคขับพดแน่นี่เนาะ เป็นตะแซ่บเลยนะเหี้ยมห้อยอยู่แล้วบัดนี้ บาดตะน้อยเพ่นจะชิมพี่น้องอ่ะใช่ชอบมึงเพ่นชิมเพ่นนะว่ารสชาติมันเป็นนะเลย ชิมทอดอย่าเบิ่งนี่รสชาติมันเป็นนะเลยแซ่บบ่หึบ่แซ่บ อืมเป่าพอแห้งอีได้พี่น้องเอ้ยก็เป็นจะชิมได้ ฮะ ฮะ <laughs> เป็นอะไรรสชาติเป็นอะไร ฮะ
รสชาติเริ่มรสชาติยัง
รสชาติเป็นสีเข้มเข้ม
สีเข้ม
อ้าวรสชาติมันสีเข้มๆคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> หมอนี่ชิมมาได้เลิงแน่หมอนี่รสชาติเป็นสีเข้มๆลูกชุกแล้วพี่น้องเอ้ยบ่คำเป็นปุ่ง
เป็นเม็ดเป็นหยัง
อืมบ่าวผู้ผาเป็นตากพี่น้องเอ้ย ทางเก็บเจอแม่เอ็ดแนวนั้นโลบัดนี่โอ้มักง่ายอันนี้เนาะอ่าพ่อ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  ไอ้อยู่เนี่ยกินค่อยกะเอ็ดแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย โคกระปูกับติ๊กแตนพี่น้อง มีแกงหน่อไม้นำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ ถ้ามากินแกงหน่อไม้ก็จักสิกินเพื่อนเนาะพี่น้องเพราะว่ายำดำหน้านะหาหยะแนวกินก็ได้ถ้าบ่ได้ดำหน้าจึงหาง่ายอยู่ดอก มามาพี่น้องมากินข้าวงานแม่ตาน้อยมาแนวกินกับกับบ่าวผู้พาเป็น เต็มกระซ้ำหนึ่งโลดพักเว้นก็ได้ป้าตกกำลังงามพี่น้องเอ้ย โจมกระโตก เพื่อกระเพื่อจะโจมกับกระโตกขี้หาดนั่นพ่อดีเดียวเลยพี่น้องเอ้ยจักเมื่อเลยเราบ่ได้กินข้าวนี่บ่าวตาน้อยก็จะโจมพ่อเพ่น มามาพี่น้องมากินข้าวงานแม่ตาน้อยมาอ๋อบาวผู้พาไปกระหาไปเด้อเด้แบบนี้ ไอ้จะเจอเด้ อ่ะตาน้อยกะ
มาเข้ามาเข้ามา
มาเอากระปู ติ๊กแตน
นี่มัน
อืมแกนแมงมัน
กิน เข้ามา นี่ที่ก็เต็นนะฮะ นี่ที่กู
อืมท้าหนังตาน้อยก็ได้
เออเลอะไม่เข้าก็โอ้
พอทั้งหมด
คือมึงอยู่
ปูครับมึง ลำเจ้าเอ็นลงกิน
ปากกาผูนั่นคือ
นางจะเจอได้กว่าห่ำ ตีนกะลูกกระโตกมาละ
สุก
เออ
น้องจะก่าย อืม
มันอยู่คุณ
ว่ามันอยู่
อีกกระเทิงลอยแม่แม่ ไม่ใช่อีกกระเตนนะ
ไหนฮะฮะ
ไปนะไปนะ
ต้องเว้นร้านนะ
มันนั่นแหละ
มันนั่งนั่งนั่ง ไม่ต้องไปอ่ะ
บ้านจำ
งามให้จัง
มันเอามัน
อืม
เชื่อเชื่อจะแม่มึงมาเหรอจ๊ะ
จักหรือ ไปอันนี้ก็
นั่งนะนี่ทำนั่งนั่น
อืมเอาน้อยกินอย่างนี้เนาะ
ต้องหาตามหาก็ไม่เห็นเลยนะ
โหมันที่หมูกรอบ
แม่แม่แม่มันอยู่กับแม่แม่อันนั้นเจ้านะ แม่มึงได้กินขนมหลายมือละ
อ่าได้กินขนมมือว่าไม่ได้กินขนม
เอาเถอะตีในเช็คยกได้
สาม
จำมันนั่นเหรอ
ไอ้
นู่นน่ะได้กินหมู หรือว่ามันกินอะไรนี้โอ้ยเฮ้ยเลย เอ้าก็เยอะนะ
เฮ้ยเยอะ ทำมาผม
พักหนูหินจ้ะ โอ้ยขี้เด็ด
อืม ใครเนี่ยเลย ข้าวชอบนะ
แม่
ชอบมัน
เนี่ย
กัน
ใครล่ะ
แม่จับจานนะไปจึ้งคือไปโง่ละ
อีแม่ขี้เด็ดพักหนูหิน
ชุดน้ำแข็งอะไรอยู่นั่นน่ะ
อีแม่
เอาก็
ขี้เด็ดพักหนูหิน
เอามาไหว้นี่ทางนี้ เอามาเอามือ
แรงเลยเนี่ย
เข้านี่นั่นนะมันเขากินหลัง
เขาอ่อน
ไอ้อาพาจะไป
ได้เห็ดเพิ่งพี่น้องเอ้ยนะนี่ ว่าภูผาเป็นเอาหมอตาห้างเพิ่งที่นี่ดอกงามก็มีดอกเทาก็มี ภูผาเอ็ดเพลือนะนะ
ไม่เห็น
ฮะ
ไม่เห็น
เอามาแหง
ไม่เห็นเมื่อกินส้ม
มันบ่แม่นมาแหงอันนี้นะ มาอันนั้น
มาเอิก
มาเอิกปลาตัวงามเลยพี่น้องเอ้ย ชุกแดงฉลานอยู่
ทั้งกันนะแม่
เป็นแต่จะได้มาหุ่งต่ำเถอะเนาะ
ยืดไกลดิ
อืม ตำมาหุ่งชุดนั้นผมไม่ได้มีมาเอิกได้อันนี้เป็นหลายเนี่ยชุกมาละ ปีนอะไรแม่ผู้พาง
จำปักมือนะ
ไม่มีมาหุ่งเชื่อเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นก่อนหาชิ้นมาหุ่งมาต่ำอืมตาน้อยผัดจะได้มาคือคืนพี่น้องเอ้ยค่ะปิดมาคือคืนนะนะ น้ำได้ล่ะ ปิดได้เปล่า อืมน้ำปากได้ปลาตัวพี่น้องเอ้ยเฮ็ดขี้ควายงามมาเลยนะ หาเฮ็ดตาไปบ่เห็นพี่น้องเอ้ยเห็นแต่เฮ็ดขี้ควายนี่นะ อื้อหือ ปีงไอ้แจ่วแซ่บเลยเนี่ย การตีนชุงๆยาวๆนี่นะกินได้เฮ็ดขี้ควายนะ ถ้าไปว่าตีนต่ำนะกินบ่ได้อันนั้นนะเบื้อพี่น้องเอ้ยตัวนี้นะบ่เบื้อตัวนี้ กินข้าวยาแล้วก็บ้าภูผาเป็นโจรมาคุดกิโลพี่น้องเอ้ยนะพัดกระต่ายย่างดี คอยในชงชัยบ่ได้คุดมื้อนี้นะภูผาเป็นจ่องอาชีมก็ได้ นะคู่ข้าวคักๆได้เอ้ย ก็อย่าคุ้งเนาะภูผานะ ก็อย่าคุ้งนะบ่ ยัง
คุณนะแม่
คุ้งนะบ่
แม่ตะพุงปี
ตะปงปี้ เออ มาคุดกับมานตะปงปี้แล้วเนาะ ชงนี่ก็มักอะไรพี่น้องเอ้ย จะว่าไม่ได้แก่เลยนะขึ้นแต่โลกากับนุ่งคือเก้า ไปกิโลตัวบงปีนะ ตัวบงใหญ่นึงเนาะ อ่า บาดแต่น้อยเป็นกับโบเห็นหูมันช้ำพี่น้อง บาดแต่น้อยเป็นกระคุดพอเพ่นนะพี่น้องเอ้ยเกิบไม่ได้ถือแล้วมื้อนี้ได้ นี่ถือเกิบมื้อนี้
ได้กี่กลุ่ม
ขี้ต้ม อ้าได้ขี้ต้มละปะโหลดเอาผู้พาไปกับขมุกขมุมอยู่แต่พี่พี่ ก็จะคุ้งแล้วบ่เลยดอก ก็จะคุ้งแล้วเปล่าผู้พา
คุ้งแล้วเป็นกิโลซ้ำ
คุ้งแล้วเป็นกิโลซ้ำโอ้คุดเลิกอีหลีเนาะ
ที่จัด
เออคุดไหมคุดกูเป็นกับจี้จานกัน ผู้พาเป็นการได้คุดหูไม้อีกปะนี่
กิโลเออละ
กุ้งนะ
กิโลเออ
อืมกิโลออกมามือ
จี้เลย
กุ้งแล้วเปล่า กุ้งนะ เออกุ้งไหวก็ได้หูนี่
จะเบาละ โอ้ยอย่าไปยั่วมันเด้อ
อีเมนกับเบา เม่นเงาเม่นงอดเม่นเงา ถ้าเห็นคุยมันเฉยคูดง่ายนี่เนาะที่ล้อนะเพราะว่าดินอ่อนนี่ฝนตก
กุ้งล่ะ
กุ้งละโอ้ตื่นอันนี้จ้ะ
ฮะจะกิโลละ
ที่ล้ออีละหมูนี่ก็ได้
น่ากลัวมันเมื่อไป
ไปแม่ อย่าไปทางเลย
เดี๋ยวไม่น่าจะ
อืม ปูพาไปเห็นนี่แหละพี่น้องคุยจิโร่นะ คุย โอ้คุดแบบยืนคุดเลยบัดนี้ กุ้งล่ะ โยก็หาเอาละเนาะหาคุยจิโร่ก็มีเป็นหมอนี่ก็ได้ อืม เห็นนะบ่เบิ่งน้ำวายเกาะมือเด้อคือน้ำวายได้หามือใน ผู้ปลากับคุจิล้อกระท้าใหม่อีบันนี้ ท้ายืนโลดยาแล้วหนัง
แล้ว
มึงนะ
ตัวปุ้งปี
ตัวปุงปี เอ้ามานตัวปุงปีนะบันนี้
เธอติดเสียมอยู่
เด้อ ไปกองก้นขี้กระดอบอยู่ ตัวงามดีเนาะ มีเลย ผู้ผาเป็นเห็นพี่เด้อพี่น้องนี่ เอาเงี้ยๆค่ะ เห็นเด้อผู้ผา
โน่โน่โน่
หนู หนูพวกเราเป็นไงนะ
น้องคือบ้านจูน
หนูคือชบเหงาจับอันยุบมาดูมาเบิ่งรู้ฟังชบเหงาก็ได้
จับปับจับ
มันโคบเด้อช่วยจับงงมาเด้อหาเบิ่งพี่
จับหน้า
เขาเอิ้นว่าน่ะนี่พี่น้องหนูนี่นะ คือละแม่นความเยอะมันน่ะหมดเท่านี้ น่ะกี่ชบแหลมเด้มึงไงกี่ชบแหลมแล้วก็กี่ชบเหงาผม เขาเอิ้นว่าหนูเลยนะหนูงงบอกเอาว่าผู้พายนะ
เอาละสวัสดี
ยายเอ็ดพน้อยก็ได้นะ
เยอะ
ยายได้
อืม
ผู้ผาเป็นยายได้พี่น้องนี่น้อยนึงก็เอา
น้อง น้องบอกแดงดูแม่แม่แม่
<coughs> มาน้อยเอามือเลี้ยงลูกมัน
แม่หมูอันหมูว่ากูไป
อืม อืม
ยางอยู่หูนึง อืมหูนึงได้สองตัวสูงกับจีจาดนี่นะ
นึงในช่องโตโลด ตาน้อยเด้จะคุ้งแล้วบ่อยนาง อืม อย่าคุ้งละ แม่ไม่ได้ยินได้จากโตแล้วตาน้อยนาง
ยังอะไรตุกตูนี่
ยังได้จากโตจะไปนี่ ว้าดอไปได้จากโตจะไปนี่ตาน้อย บ่าวผู้ปลาเป็น
แม่ไปเห็นวันนั่นแม่
เอ้ย
เขียนเขียน
ขุดมันกะจี้จาดได้พี่น้องเอ้ยบันนี้ได้ เห็นไปเลยขุดไปเมดโลดจี้ล้อกับขุดมันกะจี้จาดกับขุดอี ขุดแม่งกะจี้จาดกันไม่ได้พี่น้องเอ้ยขุดจี้ล้อต่ออีบันนี้ บ่ตาน้อยเดี๋ยวคุ้งแล้วบ่ตาน้อย
ก็เห็นถูก
อืมคุ้งแล้วไปเห็นผือเพิ่นว่า ตาน้อยจืแม่งไม่ได้ไปเลยจะปะนี่
มาพี่คุณจะรอใช่ไหม
ขุดจี้ล้อ
ลกอะไรนะแม่
เลิกกันดิ
แล้วแม่
อ๋อ อืมจกเอา ไปเลือตอมชายชายนะ ป้าดตัวยุ่งพี่น้องเอ้ยยุ่งออกมาระบาดผ้าเดียวคุดแมงกะจี้พี่น้องเอ้ยบันนี้ฮะตาน้อยไปกับยูคุดพ่อพี่
ของเพื่อนคุณกันนี้
เห็นหมูคุดไปเลยคุดน้ำหมูตาน้อยก็ได้
กุ้งแล้ว
มาเปล่า
ต้องลงที่ขวาดิน
แมงกะจี้จาดเนาะ คุดคุยเมื่อกี้นี่ไม่ได้ใช่พี่น้องเอ้ยคุดหาคุดคุยไม่อีผู้พาก็ได้ เฮ็ดตาบก็น่านอ้อนี่เนาะโอ้ยอยากกินแกงเฮ็ดตาบเด้ปีนี้ยังไม่เคยกินเฮ็ดตาบนี่ว้าย ออกมาแล้วจี้จี้จะจวดจี้จี้จะจวดเลยนี่ออกแล้วตาน้อย นี่
แม่น่าน่า
อื
น่า
ม
เอ๊ะน้ำเต็มขี้
แมงกะจี้ตัวใหญ่ๆทั้งหมดนะพี่น้องเอ้ยแมงกะจี้มุกบอกเขาเออแมงจี้เพิ่น แต่น้อยการจะเอ็ดฮ่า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 ชับแล้วฮ่านฮ่าน อย่าทอดเหยียบขี้ควายนะอ้อทอดมาแล้วนะ
ห้าดู
ฮ่านฮ่าน แมงกะจี้ตัวใหญ่ๆทั้งหมดฮะ โอ้เห็นอยู่หันตัวนึงนะเชิงเชียมตัวน้อยนะ
ดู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 
เออเชิงนั่นแหละ ฮ่าฮ่าอ้อน้ำเชียมนะฮะอืม
ดูอะไร
อ้อนึงละป้านะ ไอ้ขู่ฮันอุ้ยลายดีนะ อืมตัวเยอะทั้งหมด
ทำไมกูก็
อืมได้กินโคนอนนี่นะ <laughs> หาใหม่ดีกว่าแล้ว มันกะจี้ลายเจ็บจืด มันกะจี้ตัวใหญ่ๆทั้งหมด จี้มุกทั้งหมด
ที่มุกปวดเจอนี่นะ
อืม
เรามีที่จัด
มันกะจี้ใหญ่มันกะจี้จาด อืมมันกะจี้จาดก็มี โอ้พูดในนั้นจิไม่ได้เห็นแล้วนะ เห็นจักตู่เร็วไป เห็นบ่ เห็นบ่ตาน้อยแมงกะจี้นะ เห็นแล้วล่ะ เป็นกระไดได้พี่น้องเอ้ยตัวนึงนะ ออกมามันไม่ยุ่งนะ
นี่ เรียกคู่กับว่าคู่นะ
พี่ล่ะทื่อละนะทื่อตีนแม่อยู่พี่
เหลือแม่
มังหำน้อยทีมทื่อแม่
แม่หน่อยละ
ตัวตัวปงปีบ่ อืม
แม่หน่อยละ
นั่นน่ะ
นั่นนะ
ขุดจิล้อมื้อนี้ก็ค่อยบ่ได้ขุดเลยพี่น้องเอ้ย พอผู้ผาเพิ่นมีให้ขุดเพิ่นจะขุดผู้เดียวเพิ่น กระตาก็คัดเชเอวเรียบร้อยนะ ขุดจิล้อ ขุดจิล้อก็หายากนะเพราะว่าฝนตกนะคะเนาะไม่คือแดดมันแดดเลยถ้ามันแดดนั่นมืดบิยากขุดจิล้อก็ ฝนตกแล้วหายากเลยบัดนี้
ก็อีกแบบนี้แหละ
มันไม่จะเห็นฝนตก
ก็อีกปูเบเอ้ย
กว่าอีกกระปูนะเรื่องหายากนะ กุ้งนะ กุ้งเลยจกเอา
มูอันนู้นยังหนู คุณหูที่มิวอีอยู่
ฮะ
หูอันนู้นที่มิว
ไม่ต้องโหติมิว
จัน
อุ้ยจิกจัน อุ้ยจิกจันน้ำมันนี่ก็มี
นี่นะอืมอันนู้นรักมัน
เอ้ย
ก็ไปเห็นทำแม่
อ่า ฮะ
ก็ไปเห็นทำ
กุ้งน้ำเห็นจำ อ่าหมอนี่กุ้งตลอดบ่เห็นตลอดหมอนี่ได้โอ้ ได้อยู่บ่คุยนี่แม่นเฮาหาไหมบ่เฮาไหมบ่ผู้พา
อืม
ไม่ได้เฮาบ่ โอ้ยังอะไรจะคุ้งอยู่บ่ อ้าวถอดเกือบคักๆบัดนี้ อ้าวเอาเข้าไป แน่แน่หาไม้ใหญ่แหละนั่นนะ เพราะว่ามันอยู่คือกุ้งไม้ใหญ่เด้ ได้บ่ผู้พาค่าหาไม้กัน
ได้
ได้
อยู่ตัวนี้
โอ้ค่าหาไม้ก็เอาจนได้เนาะลึกเลยนี่ แต่น้อยเอ็นนั้นนะเจ็บถือหมูนะโอ้โหอันนี้
ได้แล้วแม่นี่
อืม ได้แล้วผู้พาเป็นไง
มันกดไม่ได้
หาป่ายังเหม็นด้วยเนาะ
ปิ้ว ปิ้ว
จีล้อคูนี่เฮาป่ายังเหม็นเลย ช่องคู่ด้วยผู้พาไอ้กูจีล้อนะ
นะ
หน้าคูนี่อยู่ป่ายังเหม็นตัวนี้
เอาแล้ว
เอาละ เอ้
กล้วยกล้วย
ไม่เลยอีนะหมอนี่ไม่เอ็ดไปเลยก็โกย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 
ดามนี่
เย็บน้ำ แน่มีถือเกิบเย็บน้ำเลย อืม น้ำไม่ยุบ
ยำคุ้งจะไม่
ยังไม่หุ่งจะไปดิ
โอ
ดึกเลย้
มันละแม่
อืม
ส่งคุยได้
จงกู นกนะก็ห้องจี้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 อยู่เยอะนะ กินกิโลมือหนึ่ง สิบตัวเช้าตัวนกนะกะ เพื่อดูพูดเดือกรอเนาะผู้ว่า
น้อย ไม่ได้เขียนกุญแจนี่
อาเกิด
อ้าว
หาเขียน
กาวจิโลดีดแล้วบัดนี้
ฮะ
จีรอเจ้าจีรอเจ้า
ฮะ
จีรอ
จิโลเราหู้ดองไปแล้ว อ่ะนะแม่ นะฮะ โอ้เอ็นนั้นใช่ ดองมาเอาดองมาโอ้ดองไปเลย ฮะ จับปับ เอ้า ได้แล้วพี่น้องเอ้ยนี่ตัวบางใหญ่หนึ่งตัวผู้นะ บ่าวผู้พาเพียงกับกระตากกับเกเอาละพี่น้องเอ้ยแต่เอวนั่นตั้งไว้เนี่ย คุ้งก็เปล่า ไอ้คนขี้ตังอีกละเก้ยเก้ยเก้ย
นั่นแม่เห็นทางเป็น
โชว์ลายมีแต่ตัวผู้พี่น้องเอ้ยกิโลก็ได้
พวกนี้คือเนาะ
คุ้งแล้วพี่น้องเอ้ยกิโลก็เดี๋ยวเขาจะได้จกเอาก่อน มีเห็นหุ้งเนาะมืดอะไรนะคุมกิโลก็ได้ โอ้ย
แม่เห็น
ตัวผู้พี่น้องเอ้ยนะนี่หมานแต่ตัวผู้เนาะกิโลก็ได้ เจอกระตาก่อน โอ้มันก็จีจากห้องอยู่อีอ่อนอีอ่อนอยู่ ตาน้อยเอ้ยคุ้งแล้วบ่จีล้อน่ะล่ะ
ทำเราคุ้ง
ตาละคุ้งอยู่
เนี่ยเอาก็
แย่เอา คุดอันนั้นแล้วมันยังได้แย่มันบ่อ้อ คุดยังมีคุ้งอยู่พี่น้องเอ้ยตาน้อยเป็นกะ ปิ่นข้างปิ่นเอวปิ่นเนี้ยเลยก็มีคักบัดนี้อ้าว จะชมเบิ่งเป็นคุดมันจิได้บ่จีล้อตัวนี้ อ่ะ จีล้อบาตาน้อยเป็นกระคุ้งแล้วพี่น้องเอ้ยค่อยคิดว่าเป็นละคุ้นบ่คุ้งแล้วนี่ตัวใหญ่นะรถอืมโจหลายจะเป็นตัวผู้เนาะจีล้อก็ได้ ตัวแม่มีจะมีนะ คอยกับบ่าวผู้พาตาน้อยก็ได้พาเดี๋ยวย่าแล้วพี่น้องเอ้ยคุดจีล้อนะเดี๋ยวจะได้ลงหาดำหน้าก่อน หน้ายังชองเฮือพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมันสิบ่แล้วนะ ก่อนจะไปดำหน้าก็เฮือพี่น้องเยี่ยมเบิ่งจีล้อบ่าวผู้พาเป็นก่อนเนาะว่ามันสิได้อยู่บ่จีล้อผู้พามื้อนี้นะ มาเยี่ยมเบิ่งกับตาจีล้อบ่าวผู้พาพี่พี่น้องเอ้ยว่ามันสิได้จักตุ อืมได้หลายตัวอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ตัวอ้อแล้วมันอ้อแล้วก็มีมันนี่ <laughs> โง่ก็จะเยี่ยมกับตาน้ำคอยพี่น้องเอ้ยนั่นนี่เป็นเห็นก็เยี่ยมกับตาเลยไม่เยี่ยมกับตาน้ำคอยแล้วบัดนี้โอ้โง่อีนาดำพี่น้องโง่คอยได้ได้ แม่ใหญ่มันก็มีช่องแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าแม่นึงก็ขายไปแล้วนะ กินหญ้าอิ่มแล้ว หญ้าเล่มหญ้าเพราะว่าหญ้าเดินก็ไม่มีเขาเล่มแล้วเนาะเห็นคักแล้วยังเขาหาคลิปนี้ก็ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเท่านี้ละคลิปหน้าหรือโอกาสหน้าค่อยพบกันใหม่นะผู้เลยที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ตาน้อยเด้อว่าเป็นกำลังใจการให้คลิปต่อไปนะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่ตาน้อยก็จะได้ขอโตไปหาดำหน้าก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้